มาถึงแล้วนะคะ Station Coffee War เราจะมานั่งจิบกาแฟกันนะคะ ซ้อมบินก่อนนะคะ ซ้อมบินก่อนขึ้นเครื่องเนาะ จิบกาแฟบนเครื่องบินนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าข้างใน
จอดรถใต้ปีก
ด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ
จอดใต้ปีกได้ปะ
โบอิงโบอิงนี่ไง
ฮะ
ได้จอดเลยเออ
ได้เหรอ
ตอนนี้เรามาจอดอยู่ใต้ปีกเครื่องบินนะคะ จอดรถ อันนี้บริเวณรอบๆด้านนอกเนาะ นี่นะคะ มีคำ welcome ด้วยนะคะ เชิญคาเฟ่กาแฟด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันเนาะ
นิกกี้ยูน้ำอะไร
นี่นะคะ สั่งตรงนี้แล้วก็ไปรับเครื่องดื่มบนเครื่องเลยนะคะ
เอาน้ำอะไร
วันนี้เราจะบินไปไหนกันคะ วันนี้เครื่องออกไปไหนคะ <laughs> เราได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วนะคะ ที่นั่งคือ14 12
ไม่ถูก
13อันนี้ที่นั่งอะไรคะลูก
15
15นะคะ โอเค เดี๋ยวไปบนเครื่องกันเนาะ อันนี้คือภายใต้เครื่องบินนะคะ ภายในนะแล้วที่เก็บกระโปรงกระเป๋าอยู่ตรงไหนเอ่ย
ข้างบนครับ
นี่ภายใต้ล่างของเครื่องบินนะคะ พามาดูยันด้านในเลย โอเคไปค่ะ ขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่อง มี ticket เรียบร้อยนะ มาค่ะ นี่ โบอิงอะไรเอ่ย ลำใหญ่มากนะคะ ลำใหญ่มาก จะมี2ลำเนาะ นักท่องเที่ยวขึ้นไปแล้วนะครับ นักท่องเที่ยว วันนี้จะบินไปไหนกันคะ มาค่ะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วเนาะ
มา3 โมงเย็น
นี่เลยนะคะ
กล้ามเนื้อกับแก้ปวดต้องอักเสบเนี่ย แล้วไปหมอเข้าไปหมอกระดูกคลินิกเลย
แอร์โฮสเตสก็จะนั่งตรงนี้เนาะ ก็จะมีเค้กข้างบนนะคะ ด้านบนจะมีเค้ก ก็จะมีบาร์นะคะ ค็อกเทลบาร์อยู่ด้านบน จะมีน้องน่ารักน่ารักอยู่ด้านบนคอยบริการนะคะ ก็จะเดินดูไปรอบๆก่อนเนาะ นี้เรา จะมากันตรง first class นะคะ เข้าห้องกัปตันกันเลยทีเดียวนะคะเรา
หนึ่ง
โอเค ไหน
สองสาม
โอ้โห เราจะมีกัปตันเครื่องบินนะคะ สองคน อันนี้คือกัปตันนิกกี้ นิกกี้ say hello หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
กัปตันนิกกี้
ไม่ได้ไม่ได้ทราบว่าเป็น
กัปตันจิ๊บ นู่นน่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดีเจ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะไปลงจอดที่ไหนเอ่ย
หน้าบ้าน
โอ๊ย
ไปลงจอดหน้าบ้านนะคะ
เป็นฝ้าไปนะเป็นฝ้าไปแล้วเนี่ย
โอ้โห อันนี้เราอยู่ตรง
นิกกี้ไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อกี้รู้เรื่อง
อันนี้คือ
รู้เรื่องไหม
ห้องเครื่องนะคะ
ระวังกู
อันนี้ first class อ่ะเครื่องบินจะออกแล้วนะคะ
อนุญาตค่ะท่านผู้โดยสารที่ถือตั๋วหมายเลข12 13 14 และหมายเลข 15 เชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะท่านผู้โดยสารที่ถือตั๋วหมายเลข12
เขาเรียกแล้วลูก
13 14 และหมายเลข15 เครื่องดื่มของท่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้แอร์โฮสเตสเรียกเราเรียบร้อยแล้ว
สำหรับท่านผู้โดยสารท่านใดสนใจรับประทานเค้ก
เรานั่งตรงนี้ไหม
เรามีจำหน่ายอยู่บริเวณท้าย
นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนี้ก็ได้
โอเค
เคาน์เตอร์ค่ะ
นี่คือแอร์โฮสเตสเรานะคะ แอร์โฮสเตสเราเรียกมารับเครื่องดื่มแล้วนะคะ
3นะคะ เป็นช็อกโกแลตเค้กนะคะ ต่อไปชาปูปั่นค่ะ
ก็สวยมาก อุ้ยถ่ายได้นะ
ใช้ได้ค่ะ
สวยมากเลย
เบื่อไปไหนไม่มีหรอกลูกตัวเอง
อันนี้ signature ของ
นิกกี้เพิ่งขอถ่ายรูปหน่อย
ที่นี่นะคะ signature
เขาใส่หมวกไงมันสวยกว่า
เหรอ
Coffee War
Coffee Bar น้องชัยดื่มอะไรครับ
ครับปูปั่นกับ
คาปูปั่น <laughs> คาปูปั่นนะคะ เปิดกระจกหน่อย เปิดกระจกหน่อย เนี่ยเครื่องขึ้นงอเครื่องขึ้น เครื่องขึ้นงอ โอเค ใครที่อยู่แถวแถวสัตหีบแถวนี้คือสัตหีบใช่ไหม จิ๊บ แถวสัตหีบเนาะฮะนะสาย331เนาะ จะมีแบบ Coffee War อยู่นะคะ จะเห็นเครื่องบิน ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็เชิญมาทานก็ได้นะคะ bye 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 ก่อนลูก นิกกี้ bye bye ก่อนลูก bye bye ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทานเค้ก
เครื่อง landing แล้วนะคะ
เรามีจำหน่ายอยู่บริเวณท้ายเคาน์เตอร์
ตอนนี้
วันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ2แถม1ด้วยนะคะ
เครื่อง landing แล้วนะ เครื่อง landing แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ บ๊ายบาย